สวัสดีครับผมชื่อนายพัชรดนัย ครบศรเลขที่ 19 ปวช2/1แผนกช่างยนต์ครับ วันนี้ผมจะมาอ่านวงจรไฟเบรกครับ ไฟบวกจากแบตเตอรี่ เข้าฟิวส์ 10 แอมป์ของวงจรไฟเบรก ไปที่ปลั๊ก 4B ขั้วที่ 18 ผ่านสายไฟเส้นสีดำ ผ่านขั้วที่ 2 ไปที่สวิตช์ไฟเบรก เมื่อทำการเหยียบเบรกทำให้หน้าคอนแทคสัมผัสกัน กระแสไฟก็จะไหลผ่านขั้วที่ 1 ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวมาที่ปลั๊ก 4B ขั้วที่ 12 เชื่อมต่อกับปลั๊ก 4A ขั้วที่ 12 ผ่านสายไฟเส้นสีม่วง มาที่ปลั๊ก B ขั้วที่ 3 ของปลั๊กต่อร่วม กระแสไฟก็จะไปที่ปลั๊ก A ขั้วที่ 4 ไหลผ่านสายไฟเส้นสีส้ม ผ่านขั้วที่ 4 มาที่ไฟเบรกหลังขวา ผ่านขั้วที่ 5 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำ มาที่ J1 ลงกาว ทำให้ไฟเบรกหลังขวาสว่าง กระแสไฟจากปลั๊กต่อร่วม มาที่ปลั๊ก A ขั้วที่ 3 ผ่านสายไฟเส้นสีม่วง ผ่านขั้วที่ 4 มาที่ไฟเบรกหลังซ้าย ผ่านขั้ว 5 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำ ผ่านจุดต่อร่วม ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำ มาที่ J2 ลงกาว ทำให้ไฟเบรกหลังซ้ายสว่าง กระแสไฟปลั๊กต่อร่วม ไปที่ปลั๊ก B ขั้วที่ 4 ผ่านสายไฟเส้นสีส้ม ผ่านจุดต่อร่วม ผ่านสายไฟเส้นสีส้ม ผ่านขั้วที่ 2 ไปที่ไดโอดเปล่งแสง ผ่านขั้วที่ 1 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำ ผ่านจุดต่อร่วม ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำ ผ่านจุดต่อร่วม ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำ มาที่ J2 ลงกาว ทำให้ไดโอดเปล่งแสงสว่าง กระแสไฟจากปลั๊กต่อร่วม มาที่ปลั๊ก B ขั้วที่ 4 ผ่านสายไฟเส้นสีส้ม ผ่านจุดต่อร่วม มาที่ผ่านสายไฟเส้นสีส้ม ผ่านขั้วที่ 1 มาที่ไฟเบรกหลังสูง ผ่านขั้วที่ 2 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำ ผ่านจุดต่อร่วม ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำ ผ่านจุดต่อร่วม ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำ มาที่ J2 ลงกาว ทำให้ไฟเบรกหลังสูงติดครับ ขอบคุณครับ